คนงานได้12คนป้าตัว ยงใส่สิแล้วมื้อนี้ น้องคำน้องหลี ไอ้ก้อน
กดก่อนนะให้กดมาได้ไหม กด กดแดงๆนี่
อุ้ย ถ่ายคลิปรุ่นนี้ ถ่าย
อาหารป้าตัว
เห็นถ่าย
มาค่ะมาค่ะมา คำ
อีคำบ่นี่นะ
นางเอกนะค่ะ
คำ
ใช่ผู้กำกับมันยังบ่มาอยู่บ่ ไอ้ดาน่ะ
คำเป็น
ปลากระป๋อง ลูก
อกหัก
ไข่เจียว
<laughs>
ตายหนาว
ไอ้แก้มมาค้าตั้งกล้องมาให้สาวด้วยลูก
น้องคำ นางเอกดังตอนนี้ อ้ำพัชราภายังเทียบเท่าบ่ได้
จ่ายกับข้าวนี่
นางลงคำสแต็กขาว
<laughs>
เดี๋ยวน้ำเอามาสบายเยียบบ่ได้นี่
ขอบคุณค่ะ สองผู้ใดเอามา พี่เด้น้ำสินพี่ เข้าเข้าเข้า ตกนะฮะก่อน
เอาทอดปลามาสิ
ว่าดีกว่าเขากินเลยเอาข้างง่ายกันเลย
แบ่งมาคนที่หล่อนะใส่จานนะมา
คนที่รอเมื่อคืนนี้จงไว้
มาเข้ามาเข้ามา
แบ่งใส่จานมา
หมดลิ้นก็มากินก่อน
เกือบข่อยนี้ ไปเข้าไป นั่งเต็ง เข้าไปนะ กินแล้ว น้องลีมาทำไม ลีด
เขาแม่ลีกินน้ำ
ไปดิ
เขาเอามาตัวนี้ลงไปเจียว
ยื้อเอาจกดีขนาดจาน ติ๊บน่ะก็มีลุงกี้
อะไรอีกคำนะดาราดังนะคำน้องคำ
น้องคำ
ข้าว
กำลังหนึ่งอยู่ ออกมาแม่ว่าอย่าวนเพาะ โดย กินยังเออเก่งเก่งเก่งโอ้ลูกข่อย จกข้าวให้เพิ่นนะเพาะเพิ่นกินข้าว ถ้าบังกรเพิ่น
เข้ามาเข้ามาไหนล่ะแกมา
โอ้เพิ่นกินทอดไข่เพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวของกินหม่ำของกินจุ
อืม
ไอ้เคนเออน่ะไอ้
เทนมา
ไอ้กอน
เทนมา
ไปไอ้กอน ไปไม่ใหญ่เข้าทำไม
ใหญ่กินแล้วแล้ว
อ้าว
กินก็กินอีก
กินอีกเขาพาขึ้นบ่ายได้นี่
ได้ก็ได้ ผักอีกแล้ว มีแต่เนี่ยแซ่หรออีแม่นะ
เออเห็นกระคักแล้วเราปีนเขียด
ครับมาเด้อพี่น้องทานข้าวครับผม
ไอ้เนาะ
ข่าวได้อ
น้ำ ไอ้น้ำเข้า กินข้าวอยู่ข้างป่าไว้
ถามลุงเทนน่ะเด้
หามาใหม่หามาใหม่
ข่าวทั้งนอกนี่เด่น
นี่นี่ท่านนี่ก็ได้นี่มา
พี่อายเขายังเขามีผัวมีเมียบ่เลยฮะ ไอ้หลังกี่มีเมียเลย
เฮ้ย
ไอ้โน่ก็มีเมีย
มาละแม่
เมียคนเดียวกัน
ไปนั่งข้างนอกพวก
เขาข้างนอกนี่
มาแล้วแต่พี่โน่คนเดียวจองไหม พี่โน่คนเดียวจองไหม
แล้วไอ้โน่ก็มีคือกันนั่นแหละ
อ๋อ
ผัวแหลกไม่ใช่ชน มามาใหญ่ พ่อโตโน่ก่อนไอ้นั่งเนาะ
เข้ามา
เอาจอบกันสิเด้อพี่น้อง เฮ้ยอย่าเห็นอ้ายที่ลูก เฮ้ย ไวๆเด้อไวๆเด้อพาเมื่อได้นี่ น้ำบางอย่างน้ำนะฮะ กินมาแล้วบ่
ปลาเนี่ย
อะไรลูก
สิกินน้ำบ่ มาไม่เอาให้กินมา
ลุงเติบมาหาปลาร้าบอง
ไม่ไง โดย นี่ให้เกี่ยวขึ้นเลยนี่
ข้างบนเนี่ยแม่ทำที่ลงก่อน จะได้ลงง่าย ไม่เป็นไร
พอแล้ว พอละ เออให้แล้วนี่ละร้อย ให้นี่แล้วเกี่ยวขึ้นมันเลย เกี่ยว เรียนแค่ไหนได้ฉันได้ก็เอา
เอาไปแกนก็ไม่ถึงอ่ะ
โนดทุกคนกับจอเมียอยู่เนาะ
ของพากันบ้ากายบ้านบ่เห็นทางเขาโลก
จะกินข้าวแล้ว เดียว
ไปเลยได้มาบ่ให้ บ่ให้ยากพอนะฮะ
ใส่เฮาบ่ให้บ่วนเพาะ
เรียนน้ำมาใส่จานเขาเด้นะมือ คือพริกงูอยู่ที่ไหน
เขาบักด้าวนั่นแหละนั่นนึง
ยังบ่หลายแล้วก็ ยังได้ข้าวบ่สุก ได้ข้าวแล้ว
กูแลมเพ้นข่าวหรือกูมือไงเด้
มันมีไก่ต้ม
มือสมอยลงเลย
หลายคนบ่เมื่อยดอก
ม่วนคือบ่เอาลำโพงเงินมีเอื้อลงมาเปิดพัง
บ่นอนสิบ่ได้ยินเสียงเว้ากัน
เสียงว่ากันม่วนกว่าเนาะ ม่วนแท้
กินลูกกินเลย
อัน แบ่งปลาร้าบองไปเขาจับเลย ทำจับบ่
เตียงเลยทุกคนมันมีเตียง
อุ้ยประแดกทราบนะ น้องคำ
กินมันอิ่มได้ครับ อย่าบอกที่เอื้อยบ่อยู่เลย ประเทศเอา อัน กาแฟลงไหนบ่
ทำเบิ่งช่วงมาบ่แห้งนะ
แต่พ่อมันจึงหายใจบ่ทั่วท้อง
ช่วงมาท้องจะจอ
มาแต่ผ้าแดงเดี๋ยวก็ขึ้นไปเอาให้
อันยังผ้าแดง
เอ็มร้อย
ผ้าแดง
ปลาแดงนางไอนะ เออ
เดี๋ยวให้เขาคุณแม่ให้
ไปพระเอก
บ่าวันนะเด้
เอ้ยส่งมาให้แล้วซองพุ่นใส่จอกนะ
กูนอนเออนอนมึงเอาลงมาเลยสะดอก
กระซีนะ
แต่ซื้อพังคือ
ฟังพี่
ปลาแดงน่ะต่างหาก
ผ้าแดงมึง ผ้ายัง
มาปังกัน
ผ้าวะ
พันขี้เนี่ยตัวกงบ่
อย่ายุ่งมันยุ่งหอยยุ่งหอยพอคุณเขา เขาเก่ามาลง
ไอมอนมันมาปัง
หมอน
ครับกินข้าวพ่อยังไม่ได้กินเลย
ไอก่อนเด้ ครับมีแบบ
ยังไงนะ
ข้าวอีกพี่แป๊บ
ลามาชุดกลางมาชุด
หยาบ่หัวเลย
กลับมานี่
ปนาหญ้าบ่
แม่บ่กินแม่บ่กินอยาก เออมึงก็สั่งว่าเนาะเท้าจัง มันไปหยอกหยาเด้
เขาเจ้าหมดเลยไปซื้อมาอย่างเงี้ย
ชื่อมาแล้วเนาะ
เมื่อวานหมดแล้วไง
มาลายหลวจะบ่ได้ซื้อได้ได้ซื้อเมื่อมือมือฮื้อนะ
ชื่อมาให้แล้ว ไม่โลด
ถึงมามึงเฮอบ่ พร้อม
น้ำนั่นแหละ
อีเมลได้ส่งทางโหลดซับ
220หาโล220 7โลนะ180มันจะแข็ง
ไว้
แต่ว่าเห็ดข้าวผัดนะพอดีสุกว่ะ
ฮะ
ซื้อว่าไงบ่
เห็นผาย
เอาของมะลิ
เห็นผาย
ที่ไม่ทับเตะเดี๋ยว
เป็นทงเลย เป็นกระสอบแบบลุงมันซื้อมาตะกี้น่ะ
สอบ5 โลนะ200นะ
220
เอามา
แม่บอกกินแม่บ่ได้อยากเขา โอ้ย
หาโลเฮากันหนึ่งเฮาแกหุ้งเงินสองมื้อก็หมดแล้ว
ตัวเจโลน่ะ ใส่น้ำไม่ร้ายมาว่ะ
ข้าวเก่าข้าวแข็ง
ถ้าที่ข้าวผัดนะพอดีเธอว่ะ
ข้าวหาย ต้องใส่น้ำเยอะหน่อย
ข้าวเช้าให้ ถ้าเป็นข้าวเย็นมาน่ะเที่ยงหมูหมาแตก
ข้าวให้มะลิปทุมนั่นน่ะ ข้าวแข็ง
ไอ้โน่กินนะแม่ไข่เจียวนะ
แต่มันไม่บูด เดี๋ยวไว้แต่ว่ามันแข็งต้องใส่
ไข่เจียวมันยังจืดลืออยู่บ้าน จืด เนี่ยว่า ทำป้า สู้ๆนะครับ ต้องกลับก่อนสิ้นเดือนเพราะว่าการบ้านเยอะครูบอก
อะไร
ตาวบนนะ บนเอง
เขาให้มาเยอะเลย
ตาปุกิน
ภาษาอังกฤษ
จะเป็นนี่ จะดูนี่
หืม ดู
มื้อนี้เจ้าเอื้อยเมื่อจะเลิกได้เหมือนเจ้าเอื้อย
เหลือหาให้มันสิแล้วมื้อนี้แหละมึงส่ง
อะไร รถไอ้โน่รถไอ้โน่ นี่คือรถแต่ง จ้า
กูกินอะไรนะครับเขานะ พี่ใหญ่มาม่าบอกกินข้าวบ่แซ่บบ่ แก้มซึมจะดื้อยังไงล่ะบัดนี้
ผู้กำกับ
เดี๋ยวลงเอาอ่อนบ่
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีกินข้าว ข้างป่าโอ้ยแซ่บแซ่บ
นั่นนะ